แบบนี้ กดดันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แล้วจะเริ่มเหงื่อเริ่มเป็นลมนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆทุกท่านหัวหน้าทุกท่านทั้งหมด
มีการฝึก choking ด้วยนะครับ choking คือการช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีสิ่งกั้นทางหายใจนะครับผม
ได้ เยี่ยมมากครับ
เอาหลังเขาเนี่ยพิงกับหน้าอกเราแล้วค่อยๆลากเขาลงมา แบบนี้นะครับ ถ้าเขามีเวทก็จับคอเวทเขาแล้วก็ลากไปหลังรถนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็วาง
ไป ลากไป การตอบจากการใช้เลยนะครับ CQ เสร็จแล้วเอาปืนขึ้นมา ช่วยด้วยถึงยิง ถูกยิงที่ขาซ้าย
นะครับเราเลยเอามาเก็บไว้ก่อนแล้วพอเราลุกขึ้นยืนได้ปืนร่วงเสร็จปั๊บเราพร้อมใช้อาวุธแล้ว เราได้ซองมาบ้างเราเก็บนะครับลูดดูนะครับลูดดูมีเลือดไหมครับในกรณีเสื้อแขนยาวเราไม่มีเวลาที่จะต้องมา ถอดเสื้อผ้าเราหาแต่
เห็นไหมมันจะเกิดอาการแบบนี้
กองเชียร์กองเชียร์
อ่ะคอยอยู่ที่เดิม
วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ จุ่มน้ำเลย
อันนี้จะเห็นชัด
จุ่มน้ำโดนแน่
อันนี้สังเกตดีจะเห็นชัดมาก เพราะว่าอย่าง3คนที่ผ่านมาคือไขมันเยอะอย่างผมเนี่ยอย่างอ้วนเนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้น
Hello good morning วันนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ยอโย่งอีกแล้ว Hello good morning ไม่แล้วครับลองดูครับ
เริ่มสถานการณ์
เข้าคานแล้วเข้าคานแล้ว
คนร้ายมีปืนยาว คนร้ายมีปืนยาว หน้าบ้านเคลียร์หน้าบ้านเคลียร์
แจ้งบอกอาการ ตอนนี้อยู่ที่เลโซนคนร้ายมีปืน
หน้าบ้านเคลียร์หน้าบ้านเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ มองไม่เห็นมองไม่เห็น หน้าเคลียร์ มีบันไดมีบันได
แก๊สพิษแก๊สพิษแก๊สพิษ แก๊สพิษแก๊สพิษ
เอาเป็นภาพของ เรา
ใครเปิด คนล้ม ขาด้านขวามีเลือดออก ขาขวาเลือดออกอย่างเยอะ พุ่งปิดพุ่งปิด พุ่งปิดพุ่งปิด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  เลือดพุ่งปิดเลือดพุ่งปิด เลือดพุ่งปิดเลือดพุ่งปิด เลือดพุ่งปิดเลือดพุ่งปิด
10 วิ มาแล้วมาแล้ว
สูง
เร็วหนึ่ง
ไป โล่ล้มโล่ล้ม คนร้ายบาดเจ็บที่แขนซ้าย แขนขวาก็ได้แขนขวาเนี่ยโอ้โหเลือด ตามหลักมนุษยธรรม
เฮ้ย
มันน่าจะล็อกตั้งแต่มันแย่งปืนคนแรกนะตั้งแต่มันมีปืนในตัว
เจ้าที่ตำรวจ มึงเจอคนรักมึงปล่อยให้มันอยู่คนเดียว
เมื่อกี้พอมันจะออกมันก็กลับมาเลย ไอ้นี่ยืนช่วย
ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่ ผมขอสัมภาษณ์หน่อย ทำไมพี่ไม่วิ่งล่ะฮะ
ตันรู้ฮะ
ตันรูไว้ หมอขอสัมภาษณ์หน่อยครับโดนอะไรครับคุณหมอ
หนูโดนยิงค่ะ
หนูโดนยิงนะ ทั้งทีมเลยทั้งทีม โล่ล้ม โล่ล้มโล่ล้ม โล่ล้ม ถูกยิง เกือบแล้วเกือบแล้ว10 วิ 11 วิ 12 วิ 13 วิ
มึงให้พี่โฟโล่เลยเหรอ
14 วิ
บ้าเปล่า
15 วิ
แจ้งบอกอีกครั้ง
โอเคครับ
พอไหมครับที่เหลือทำไรอันนี้เขาทำแล้วที่เหลือก็ไปต่อนี่ ไปต่อนี่
ป๋าเจ็บแล้วป๋าเจ็บป๋าเจ็บ ป๋าเจ็บขาขวา ป๋าเจ็บขาขวา ป๋าเจ็บขาขวาโอเคป๋าเจ็บช่วยป๋าด้วยไอ้หนู ไอ้หนูช่วยป๋าด้วย
เร็วนั่ง เวลา16:26
ฟุกคัดก็ได้ สงสารแกให้เดินลงไปก็ได้สงสาร
โอเค
สาธิตวิธีแล้วก็เดินลงไป
ตอนนี้ถูกยิงที่แขนขวา ทีเดียวทีเดียว ทีเดียวเพื่อนเร็ว
ปืนเก็บก่อน
ปืนเก็บก่อน
ไม่ไหวครับโดนขามา
นี่ เก็บตรงไหนบ้างเนาะ โอ้ โอ้
คนร้ายยังไม่เข้าทางครับ ถอยก่อนครับผมถอยครับถอยถอยถอย ทีมบียังยิงไม่ได้จะคอดไฟทีมบีจะยิงไม่ได้จะคอดไฟอยู่
ปัง เดี๋ยวผมดูชั้นสองให้ครับ ปัง
เข้าห้องนี้เข้าสู่กัน คิดอยู่นะครับ ตามมา
โลลบ
ใครล้ม คนนี้เปิด บาดเจ็บที่ขาด้านซ้าย มีเลือดออกขาซ้าย ขาซ้ายขาซ้ายมีเลือดออก
สูงเร็วแล้วนั่น
มา
ไปผม สูงเร็วแล้วนั่น 13 31
โอเค
13 32
โอเค
พยุงไปพยุงไปพอเหตุ
พอไหวพอไหวไหมลองถามไว้เช็คดูเช็คอาการเรา
โลหะมีการ
ทีโร่ทีโร่ ระเบิดครับ
ขาซ้ายขาซ้าย
ไปครับเข้าสู่ห่วงเหตุการณ์
ไปคุก
Hot zone warm zone
ผมชื่ออะไร
สติมีสติอยู่
ครับผมชื่ออะไร
เอา
เบอร์ครับกำมือได้ไหม
กำได้โอเคเก่งมากเก่งมากหายใจโล่งครับหายใจโล่งดี
นะอาจจะถอดเกราะให้
มีแบตไหม
มีอยู่ในลิ้นชักล่าง
ถอดเกราะให้ถอดได้นะครับ
ลิ้นชักล่าง มันจะมีเป็นกำเลย นั่นแหละไอ้ก้อนดำอ่ะก้อนดำเต็ม
ตะกี้โดนระเบิดเหรอ
ไปเช็คทีคิวยัง ตรวจร่างกายมัสเลยครับมัสเลยแสดงการตรวจร่างกายมัสให้ผมดูหน่อย โอเคหายใจได้ไหมลองถาม
ทีคิว รัดเพิ่ม
หายใจลำบาก
แจ้งผบ.เหตุการณ์ผบ.เหตุการณ์ medic โดนยิง medic โดนระเบิด13 19 13 39
ถอยครับถอย ถอยครับเอาลงมาแล้วน้ำเท้า
วอร์มโซนวอร์มโซนวอร์มโซน
มันใช่ตรงนี้ไหมกอดเลยครับ
ขอขาทีนี้
หลังผมก่อนแล้ว
ยกไม่ไหว
โอ้ยไหว เดี๋ยวผมจะทำนี่ ที่รับสามโล ทำให้แน่นครับ
เก่งมากเก่งมาก
เจอลูกเจอ
ลูกเจอลูก กิเซลกิเซล
เซลเซลนี่แหละนี่ใช้ของนี่
ใช้ของเขาใช้ของเขาใช้ของเขา
ที่เหลือทำอะไรต่ออ่ะที่เหลือทำอะไรต่อครับ ยังไม่จบนะ
ฝั่งไหน
บอกวิธีการแปะด้วย
ฝั่งขวาอกเนี่ย
โอเคบัตรสวีปไม่มีอะไรแล้ว
เริ่มมีเลือด
โอเค สมมติเลยครับ
โดน
แกะแกะวางเฉย
ไปมาเลยครับวางครับ
ไม่รู้
พลิกหลังครับดูหลังครับดูหลังครับ
ผ้าเช็ดด้านหลังมาสวิตต่อสวิตแล้ว
ด้านหลังครับ
หลังโดนทะลุไหมทะลุทะลุ
ทะลุทะลุทะลุ
อีกหนึ่งแผ่นอีกหนึ่งแผ่น
แบบปิดอยู่ไหน
แบบปิดจะอยู่ในกระเป๋าใบสีดำ
แล้วใครแจ้งผบ.หรือยัง
สมมติว่ามีครับผบ.เหตุการณ์ครับ
แล้วทำไมไม่แจ้งล่ะครับ
สมมติว่ามีแปะแล้วเรียบร้อยโป๊ะ
แจ้งดิ
หายใจดีขึ้นไหมหายใจดีขึ้นไหม
สองลายสองลาย
หายใจดีขึ้นครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ใส่ท่าครับ
ลำตัว ลอง อย่าเพิ่งเล่นหมดนะ
นี่คือปืนโจรครับ นี่คือปืนโจร ปาโถแต่ละท่าน
คนร้ายมีสงคราม
มาดิ มา รออยู่นานแล้ว ให้รีบมา ปัดโถเอ้ย เดี๋ยวเหอะ มาดิ มา ไฟแดงจะเบรกไฟแดงเขามีไว้ให้หยุดรถไม่ให้หยุดลัก มา อยากเจอ
เดี๋ยวอันนี้ครูเขาจับล้มแล้วเหรอหรือล้มเองเนี่ย
ยืนได้ไหมครับยืนได้ไหม
อ๋อครูจับล้ม เออ
สูงเร็วแน่นะครับ
สูงเร็วแน่น
ยังไม่ขาย
ลุกได้ไหมครับ
รู้ได้ครับ
ทางสูงหรือว่าอะไรครับ
พอลุกได้แล้ว cover ไปกับเพื่อนขาซ้าย
มาพัก
ร้อยพร้อมก็เจ็บรถกู้ชีพด้วยกัน
เรียกรถลงมาเลยเรียกรถมาเลย
มาพร้อม
โหดมันหา
ไปเปิดไปเปิดไป
คุณเจ้ามือคุณเจ้ามือ
ขาซ้ายขาซ้าย
คนร้ายถูกยิงด้วย จังหวะเข้าถูกยิง คนร้ายก็ถูกยิง คนร้ายก็ถูกยิง
ให้ดูดิเก้ดูดิเก้
เพื่อนไหวไหม ขอแน่หน่อยนะ
เช็คเช็คเช็ค
ขออนุญาตครับ
สูงไอ้นั่น
03 14 03
เพื่อนเช็ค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 ตกคนหน่อยตกคนหน่อย
แล้ว
เดี๋ยว
ที่เคลียร์ใช่ไหมโอเค จะเคลียร์แล้วเอาเลย
ปิด
เมื่อกี้
เวลา 13:59นั่นดิ
เข้าอยู่ครับ
เขาไหนยังไม่ เขาซ้ายใช่ไหม เอาคนร้ายเข้า16ใช้ได้อยู่
พลโล่ลง พลโล่แขนขาด พลโล่แขนที่เปิดประตูขาด พลโล่แขนที่เปิดประตูขาดใครเปิดประตูคนนั้นแหละขาด ใครเปิด
ซ้ายด้วยซ้าย
อ้าวแขนซ้ายขาด พลโล่แขนซ้ายขาด เอาออกไปเอาออกไปก่อน เยี่ยมเยี่ยมแขนซ้ายขาดยังจับแขนได้อยู่อีก แขนซ้ายขาดครับหัวหน้า
14 3 2
14 3 2
โอเคครับแขนซ้ายขาดเยี่ยมยอด สวยงาม14 3 2
แจ้งวิทยุเลย
เก่งมากครับเก่งมากครับ
ก่อนนะครับ
เขาได้ไหม โอเค แจ้งยังแจ้งดิแจ้งศูนย์ดิ
แจ้งหน่อย
แจ้งดิใครหัวหน้าทีมก็แจ้งดิครับ
แจ้งผบไปเลย
แจ้งดิ
ขอลองเสริมแล้วบอกว่าคนเจ็บ
มีคนเจ็บ
มีเจ็บตรงนั้นตรงนี้แขนที่
ด่วนเลย
มีคนเจ็บที่แขนซ้ายแขนขาดขอกำลังเสริมด้วยวันนี้
ตกแปดไหมด่วน
เตรียมปืน
สวยสวย มีผู้บาดเจ็บ
ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนไปต่อเลย
อย่าผวาอย่าผวา
แป๊บนึงนะ เปิด
เดี๋ยวนะ เราชั้นสองนะเราชั้นสอง
มีแค่สองชั้นครับ
มีแค่สองชั้นครับมีแค่สองชั้น
แค่สองชั้น ชั้นบนไม่มี
โลกขวาเช็คขวาหน่อยได้ไหม
ลงก่อนเช็คขวาครับเดี๋ยวเข้า
มีแค่สองชั้น
ซ้ายซ้ายซ้าย
ลงเสาแล้วขึ้นเสา
ของเราซ้ายนะ โอเค
ระวังระวัง
เอาวิทยุไป
โดนแขนขวา โดนที่แขนขวา
แขนขวานะครับสังเกตแขนขวาดีๆนะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยดิวางปืนลง
สังเกตแขนขวานะครับโอ้โห
ช่วยผม ช่วยผมหน่อยผมไม่ถนัด
เลือดหยดติ้ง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 
ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ใช่บาดเจ็บ
ติ้ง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 
ผมช่วยตัวเองได้ผมเดินได้
ปล่อยเลยปล่อยคนเองคนเดียวช่วยได้ไหม
ปลอดภัย
ใจเย็นครับใจเย็น ค่อยๆทำตามขั้นตอน
รับแจ้งวอหน่อยได้ไหม
ปฏิบัติตามขั้นตอน
ไม่ทัน
ขายไม่ได้ขายไม่ได้ ขายไม่ได้
โอเค
ออกไปก่อน
มีอาการต่อเนื่องครับเริ่มแน่นหน้าอก
12 30
เริ่มแน่นหน้าอกตอนนี้ EQ เสร็จแล้วเริ่มแน่นหน้าอกครับ
เอาลงไปข้างล่างก่อนไหมไม่หมด
เดี๋ยวเราขอ
ตอนนี้